สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุป หวยลาวพัฒนาครับผมของวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ปล่อยต่องวดของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเลยนะครับผม ก่อนไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อ ช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวนะครับผม นะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีครับ มาดูผลกันเลยนะครับผม ผลครับผมเลขนาคราชนะครับวางรูปบนล่างไว้ที่ห้ากับเก้า ไม่มานะครับ วาง pattern guideline ไว้ก็ไม่เข้า ก็มาเข้านะครับมาเข้าตัวที่ นะครับ บนล่างที่เลขนาคราชไม่ได้ ลงให้ ครั้งนี้เลขนาคราชก็จับผิดนะครับจับผิดเยอะนะครับ ก็ผลที่ออกก็คือ หกแปดศูนย์สี่ ก็เข้าหกแปด ล่างครับ ชุดนี้คือชุดที่เลขนาคราชนะครับ แต่เลขนาคราชไม่ลงให้ ก็มาดูปล่อยต่องวดครับ เลขนาคราชลาวพัฒนาวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างเลขนาคราชวางไว้ที่ศูนย์กับแปด ตัวประกบเก้าเจ็ดห้า ประกบออกมาแล้วนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า เจ็ดห้า แปดเก้า แปดเจ็ด แปดห้า เก้าเจ็ด เก้าห้า ครับ เลขเนี่ยเลขนาคราชเน้นไปที่ศูนย์แปดกับแปดเจ็ดนะครับ วางเป็น guideline ไว้ให้นะครับผมเป็น pattern ไว้ให้ สี่ตัวโต๊ดวางที่เจ็ดสามศูนย์แปด สามเจ็ดแปดเจ็ดครับ สามตัวโต๊ดวางไว้ที่สามศูนย์แปด สามแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์แปดครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอไว้นะครับ นำไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่น ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้เลยครับ ถูกใจชอบใจค่อยลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ขอทุกท่านจงโชคดี อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับผม รวย รวย รวยครับผม สวัสดีครับ